สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง winner กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนติดฟิล์มกระจกกันรอยแบบ UV นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ต้องแกะฟิล์ม เก่าออกก่อนนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้ นำสกอตเทปมาอุดรูลำโพงนะครับผมแล้วก็อุดรูชาร์จต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเข้านะครับ ก็อุดไปเลย ให้กะเอาให้ตรงขอบพอดีนะครับมันจะได้ติดง่าย เรามาดูข้างในกล่องกันนะครับ ข้างในกล่องของ ฟิล์มตัวนี้ ก็จะประกอบไปด้วย ตัวฉายแสง UV ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ แล้วก็ จะมีในตัวของฟิล์มกระจก แล้วก็ชุดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาตัวนี้มาให้ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้ทำการ เช็ด หน้าจอนะครับ ไม่ให้มีฝุ่นแล้วก็ไม่ให้มี คราบสกปรกอะไรนะครับ ให้ล้างด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ของที่แถมมาในกล่องก็มีนะครับแต่ว่าผม ใช้ทิชชู่ดีกว่านะครับ ข้างในห่อมันก็จะมีผ้าเก็บละอองฝุ่นนะครับมาให้ แล้วก็มีชุดผ้าสำลีนะครับแล้วก็ชุดยกนะครับเผื่อติดพลาด ก็ให้เราเช็ดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้เคลียร์คราบเก่าไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้ใช้ผ้านะครับเก็บฝุ่น เช็ดเพื่อที่จะเคลียร์ฝุ่นนะครับ ถ้าให้ดีควรปิดพัดลมหรือว่าอะไรที่จะพัดละอองฝุ่นนะครับ แล้วก็ ให้ทำการทาบดูนะครับ ว่าจะ ติดไว้ประมาณไหนนะครับ ซึ่งเทคนิคของผมนะครับ ก็จะ ติดเทปอุดลำโพงนะครับ ข้างบน ไว้ชิดขอบนะครับ เพื่อที่จะได้กะผ่านที่ติดไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราใช้น้ำยานะครับ หยดไปที่หน้าจอ โดยให้หยดลงไปเป็น จุดจุดเดียวนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาน้ำยามันไล่มันจะได้ เรียบนะครับ จะได้ไม่มี ฟองอากาศอยู่ข้างใน ผมก็จะพยายามกะให้ หยดไว้ตรงกลางนะครับ ควรหยดให้หมดหลอดเลยนะครับ เพราะว่า กันเผื่อน้ำยาไม่พอนะครับ ให้มันไหลเหลือดีกว่าไม่พอนะครับ ขั้นต่อมานะครับ ก็ให้เราทำการ ลอก ฟิล์มข้างในของ ฟิล์มกระจกออกนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ให้ทำการทาบนะครับ ให้ตรงนะครับ พอได้ ระยะแล้วเราก็ปล่อยไปเลยนะครับ ให้น้ำยามัน ไหล ให้ทั่วฟิล์มเองเลยนะครับ พยายามอย่าไปกดนะครับ รอให้น้ำยามัน ซึมทั่วๆเองนะครับ อย่าไปกดเพราะว่าน้ำยามันจะซึมออกมาทางขอบๆได้นะครับ ก็ กะให้ตรงนะครับ พอตรงแล้วก็ให้ทำการสายแสง UV นะครับผม ทิ้งไว้สักประมาณ1 นาทีนะครับ 1-2 นาที ก็จะทำให้ กาวแห้งนะครับ แล้วก็ ให้ทำการเช็ดทำความสะอาดคราบกาวนะครับ ที่อาจจะ เป็นคราบกาว จากตัวน้ำยาที่ล้นนะครับผม แล้วก็เป็นคราบกาวของสกอตเทปก็ให้ทำการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการติดฟิล์มกระจกแบบ UV นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มกระจกแบบ UV ของ Note 9 จอโค้งด้วยก็จะทำให้ติด ยากขึ้นนะครับผม โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง winner นะครับผม